ที่รักพ่อมึง กูไม่ใช่ผัวมึง งุ้ย อยากกินส้นตีนจัง พี่ไปล้างตีนด้วยก่อนจะโชว์น่ะ
มาดิเดี๋ยวยัดให้
ใจเย็นๆค่ะพี่หนูพูดเล่น หนูขอโทษค่ะ
มาล้าง มาล้างให้เด็กที่รัก
ควายที่รักอะไรล่ะ มีผัวแล้ว
นี่ฉันก็มีผัวแล้วนะ ผัวฉันชื่อเอิร์ธ ชื่อเต้
บ้านแม่มึงอะเอิร์ธผัวกูถ้ามึงยังยุ่งอยู่มึงตายคาส้นตีนกูแน่ๆอย่ามายุ่งกับเอิร์ธห่วงเอิร์ธอย่ามาอย่าเอิร์ธไม่เคยนอกใจหนูหรอก
นิ้วตีนวัยรุ่นอะไรจะโดนสักที
เดี๋ยวได้โดนนี่แหละถ้าพูดชื่อเอิร์ธ
เมีย พี่ซีเป็นเมียเออแล้วยะ
อะไรอะไร เมียเอิร์ธอยู่นี่
หา เมียเอิร์ธอยู่นู่น
คนพ่อคนแม่พี่อะเมียเอิร์ธอยู่นู่นเมียเอิร์ธอยู่นี่
นู่น เมลาซูอ่านเมลาซู
พี่ชอบ แบบนี้เหรอพี่ชอบแบบดูแบบเรื่องแฟนเรื่องแบบเรื่องอกหักอะไรพี่ชอบดูเหรอ